วัตถุประสงค์ไปที่บ้านของเดวิดเอาเฮ้ยรถเมล์เอ้ย
เอ้า ไปด้วย
อะไรวะ
ไปด้ว
ไปแล้วเว้ยรถเมล์
ยโอ้โห รอบนี้กระโดดตกไวมากเลยมันไม่แบบไอ้นั่นแล้วอ่ะ
นี่
อะไรวิ่งไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้หรอกไปบ้านเดวิดบ้านเดวิดอยู่ไหนอ่ะ
ข้างหน้า
เออตามถนนไปก่อน
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยนี่ป่ะขวามือขวามือเว้ย
เออใช่เห็นไฟ
โอ้โห
พร้อมกับรถสนิมหนึ่งคันวัตถุประสงค์
เข้าไปในบ้าน
ใส่บ้าน <laughs> แปลไทยโคตรกาวเลยอะไรใส่บ้านวะ
บุกบ้านเลยอ่ะ
มาเข้าบ้านเว้ยเข้าไปในบ้าน
เอาเมื่อเข้าไปในบ้าน
เดวิด
เคาะประตูดิก็แก๊กก็แก๊ก จ้าเอ
เปิดประตูไม่ได้ล็อกประตูไม่ได้ล็อก
๋
อะไรอ่ะโอ้รูปภาพ
ผมไม่ใช้รูปภาพอะไรแบบนี้วะไม่เข้าใจ
เอาวิธีเปิดไฟหลังไอ้พลังเปิดอะไรเนี่ยแปลไป
คือไปเปิดสวิตช์หาพลังเปิดพลังงานเปิดไฟไง
ไม่อยู่ใต้ดินมั้ง
โอ้โหตู้เย็นโคตรหรูเลยว่า หลอกประตูด้วยเป็นไงนี่ไง นี่ไงไฟด้วยเทียน
อะไรอ่ะ มันคือเทียน
เปลี่ยน
แล้วมาถืออย่างเงี้ยนะมันไม่หยดใส่มืออ่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> นี่คือ Roblox
เอออะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะนี่คือ
ก็คือ
Roblox
<laughs> นี่คือ Roblox อะไร นี่คือ
ไม่อยู่ใต้บันไดมั้ง โอเหล็กด้วยมั้งเนี่ย เปิดไม่ได้
เราต้องหากุญแจข้างบนแล้วแหละ
แล้วดูเราจับดิมันจับมาเป็นแท่งแท่งอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ไม่ได้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหแอบมองเธอดูยะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
ไปแล้วเว้ยขี้อายขี้อาย
<laughs>
ไอ้กุญแจว่ะ
ใช่
ไขประตูเหล็กเมื่อกี้เปล่า
เออมีส่วนอ่ะ
ลอง
มันมีสามประตูที่เปิดไม่ได้เหล็กหนึ่ง
อ่ะดูให้หมดก่อนเลยเปล่าชั้นบนเนี่ยห้องโคตรเยอะเลย
เออ
ก็เลยขาวๆว่ะ
ผ้าห่ม
เปิด
เฮ้ยคิดตกใจเอาไปเปิดเดินทะลุกู
เอา ไอ้ลอง
นึกว่าไม่เล่นแล้ว ไม่ห้องลับเว้ย
รับเหรอ
เออในตู้เสื้อผ้า
โอ้โห
มีอะไรป่ะ
ไม่มีอะไร หมอคือห้องเก็บของอะ
ริมชักนี่เปิดหมดยัง
อ่ะ
เปิดได้หมดเว้ยเปิดได้เปิดได้หมด ห้องเปล่า
คือพยายามเปล่าเชื่อ อันนี้นั้น
อุ้ย เจอ
วัน
พระเจ้าว่ะ
<laughs> พระเจ้าที่
นี่
โอ
เป็นมีม
นี่น่า
้
ล้อเลียน
จะเป็นห้องเดวิดอะ
มีดาบไปฆ่าอสูรด้วยว่ะเป็นไง
โอ้
แสดงว่าผู้สร้างเป็นติ่งเรื่องนี้เลย
เฮ้ยคัมภีร์ว่ะ
เฮ้ย
นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างแมปอะ สร้างแมป
เฮ้ยมันอ๋อมันคือฟิลคัมภีร์ก็บ้าแล้ว
เขียนโค้ดว่ะ
มีคนสร้างแมป
ก็คือมีโปสเตอร์ดาบพิฆาตอสูรด้วยนะโอ้ ล็อก
โอเค
ล็อก
เออ ถ้าจะนี้เปิดไม่ได้ก็ไม่ใช่ห้องนี้ละก็ไม่ใช่ห้องนี้
ไหนไม่ได้ เดี๋ยว
ว่าลงไปจะมีประเด็นป่ะ
มีหรอกมั้ง
อันนี้ชื่อ
ใช่เหรอว่าไข่ห้องนี้เหรอ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ห้องล่างอีกสองห้องแถวฝั่งนู้น
ห้อง แล้วห้องไหนอ่ะ
นี่มั้ง
มันไม่มีที่เสียบกุญแจเนี่ยเหรอวะ
ป่ะไม่ใช่ตรง
เฮ้ยนี่ไงขายได้แล้วเว้ย
อ๋อห้องมันนี่ อ๋อนี่ต่อนี่ป่ะ
อะไรอ่ะ
มันมีอันเดียวเองนะ อย่าบังไว้อย่าบัง ไปแล้ว
มึงบ้านเหรอวะมึงโรงงานวะเนี่ยโอ้โห
เปิดทีน่าจะเสียงดังเลยคือ
ต่างประเทศมึงเขาใช้ไฟขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ไงแบบโอ้อยู่หุบเขาไง
มันต้องผลิตเองอะไรเงี้ยแต่จริงๆอยู่เก่าน่ามีแผงโซลาร์เซลล์นะ
เออแผงโซลาร์เซลล์เถอะโอ้โหมึงดูเครื่องบักควาย
เออ ไม่ได้ว่าอยู่ไกลเกิน
นี่อะไร
นี่ไงมันไกลจากอันนี้อ่ะ ใครรู้สามารถตอบได้นะฮะ <laughs> ใครรู้
ก็เปิดไม่ได้ว่ะ
ก็ทำยังง่ายแต่มันต้องมีอะไรที่เราพลาดไปสักอย่างหนึ่ง
ต้องหาอันนี้ แล้วเราก็เปิดแล้ว
นี่ทางเข้าไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราต้องมาชงเอ้ยมีปุ่มชงกาแฟสีแดงกดได้เปล่า ไม่ได้ว่ะ
ไม่มีกด E นะ
ต้องเลยมาแน่นอนเลยว่าดูไม่หมดดูทรงละ ดูไม่หมด
อะไร เห็นไหม
เปิดไม่ได้เปิดอะไรไม่ได้เลย ว้าว ข้างในแล้วนี่หลง
เออ
เปิดหมดแล้วนี่หว่า
<laughs>
นกเวนมาร้องอะไรตอนนี้นี่
เออมือเก็บอันนึงอ่ะ
อะไรอ่ะ
กุญแจ
อยู่ไหนอ่ะ
ในห้องเก็บของ ไม่รู้ว่าอันไหนเนี่ยที่กูถืออะ
คืออันเดิมเปล่า
ไม่รู้อ่ะมึงเก็บได้อ่ะ
เอ้ามึงมีกุญแจเหรอแล้วทำไมไม่ไขอ่ะ
เพิ่งเก็บเมื่อกี้เพิ่งเก็บเมื่อกี้
อ๋อ ไม่ได้ไขห้องข้างล่างเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เอ้า
ก็ไม่มีอะไรให้ไขเอาห้องประตูเหล็กมั้ง
ตัวเหล็กไม่ใช่เมื่อกี้แค่ขายแล้ว
น่าจะห้องนั้นแหละไปเดี๋ยวลอง
ใช่ใช่
เนี่ย
ลงรถ
เหลือโคตรใหญ่เลยมันไม่เข้าสเกลอะไรเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลงรถลงรถกินซูชิโอ้สุดยอด
ได้กุญแจห้องนั้นแล้วเว้ยโอ้โหลูกมันโคตรใหญ่
ห้อง เราไปแดนแมนอ่ะ
เฮ้ย
อืมเออเลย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 อ่ะโยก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 อ่ะชักกระตุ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 ก
เวน
<laughs>
<laughs> มันเหมือนโดนไฟช็อตช็อตอะอารมณ์เหมือนโดนไฟช็อต
ขับหรูด้วยนะเว้ยขับ BM เลยนะเว้ย
เออตั้งนานก็ไม่มานี่ไงแอบมอง เออ แก
เออ
เออได้กุญแจมาไว้แล้วมันไขไหนไม่รู้นะ
เอาหมดแล้วแหละเอาหมดแล้วเอาท้ายอะเอาหมดอะ ห้องนั้นอะ
อ๋อ ที่บาร์เออน่าจะห้องนี้แหละ นะครับ
เอาออก โอ้โห ทางตรง
ทัชมาฮาล
มีประเด็นแน่ๆ มันไม่ใช่ทัดนะมันเป็นตรงเลย
ต้องเก็บรูปภาพว่ะ ทางออก
นี่มันว่าบาเลนินนี่หว่า
แหม ห้องอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย โดนขังอีกแล้วเออ
คือขังโคตรไวเราคือ SCP มั้งเนี่ยอะไรอ่ะค้นหาทางออก
โอ้โห
ของกดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยไว้ใจว่ะ
ความเต็มเลยเนี่ย
อุ้ย
แรงเว้ย
วินโดว์10 เลยนะเว้ยโอ้มีอะไรบ้างเนี่ย
อะ
ไว้งัดเลยไว้จะแรง นี่ไง
ทำไร
โอ้โห
ทีละอันทีละอันทีละอัน
เออ
โอ้โห เอายาวๆ ไม่มีด้วยประเด็นน่ะ
อ๋อ
เนี่ยไปได้แล้วเว้ยเฮ้ยเรายังไม่ดูทางนู้นเลย
ไป
ข้างหลังเนี่ย
เบสเบสมีคำว่าเดทว่ะ
ไปก่อนดิไปก่อนดิมันบอกว่าเดท
อ๋อตันเว้ย
เฮ้ยคีย์การ์ด
นี่ไง
อีกา
ดีแล้วที่มา
คีย์การ์ดตาหอยนางรม
คือห้องอะไรอ่ะผมเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กอ่ะ แน่แน่
เย้ แน่
แน่ แน่ แต่พี่แกหัวล้อด้วย
หัวเราะอะไร
พี่แกสนุกว่ะพี่แกชอบเล่นเยียว่ะ มันเหมือนที่เลี้ยงเด็กหรือว่าไงวะโรงพยาบาลเนาะ
วันเด็กเปล่า
เนี่ยเราจะได้รู้แล้วเว้ยเพราะเราออกมาแล้วเว้ย
คลินิกเปล่าวะ อะไร Find a place to hide in the forest มันบอกให้หาที่แอบในป่า
หาที่หลบใน ป่า
หาที่หลบเหรอหลบอะไรอ่ะ
ในโรงแรมปิดด้วยไง
หลบไปตัวเมื่อกี้เหรอ
มันจะมาตาม เอาเรามั้ง บอกให้แอบในป่า มันต้องมีช็อตไล่เราเหรอ น้ำตกไว้ข้างหน้า เอ้ยตัวเองแล้วมันจะไปยังไงวะ เอ้า
เอา
เอาเดินบนน้ำได้ว่ะโอ้
ฝ่ามือเว้ยฝ่ามือ
วิชานานุตุ๋ย อะไรวะเนี่ย สรุปมันก็ไม่มีอะไรไล่เราใช่ไหม
เออ
โอ้ my god เฮ้ยโอ้โหประตูอ่ะเราว้าประตูโดเรมอนมาเว้ยหันหลังมาดูดิ
เออ
มันบอกให้
ทำพิธีกรรมให้สำเร็จ
ทำพิธีกรรมว่ะ
เออ ต้องหาของมาใส่มั้ง เออจริงด้วยใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
ยาวครับยาวบอกเลยครับ
ห้าอันแน่ สังเวยตั้งห้าอย่างเลยเหรอจะอัญเชิญเอ็กโซเดียไงวะ หาชิ้นส่วนเลยห้าอัน อัญเชิญทีเรียบร้อยชนะ
ผมไม่มีทางไปเลยนะ โอ้ย
อ๋อ กิ้ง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 
ไป เยอะ
หยิบได้เว้ยลูกอะไรไม่รู้ที่มืออะ
ไง
เอาไปใส่มั้ง เฮ้ยดาวก้นบอลว่ะ
เออ
เราดาวก้นบอลไปใส่อัญเชิญมังกรออกมาแล้วขอพร เอา
ไป
ว่ายน้ำได้เฉยเมื่อกี้ยังเดินได้อยู่เลย
แม่งเสียงเอฟเฟกต์อย่างดัง
โอ้ยเสียง แน่
เสียงโคตรดังเลย
เอา แปลกๆอะ เฮ้ย
ทำไมมันโยกอ่ะ
แกพูดอะไรอ่ะ
เออ
คืออะไร ให้ทำอะไรก่อนก็นั่นแหละ
คือกำลังก้าวขาหรือว่าอะไรวะ ฆ่ามันเอาอีกตกใจ
ฮะ
เอา
คือ
<laughs> ไปไปมาๆอีกแล้วอ๋อนี่ไงทางเรา ที่เราจะขึ้นรถเมล์บาเมื่อกี้เปล่าวะ พูดคุยกับเดวิด
Talk to David อ้าวแสดงว่าเดวิดไม่ตายเหรอ
เออเดวิด
ไม่รู้อ่ะ
ก็มันตายไปแล้วนะ
นี่ไงเดวิด
เออ
ตายไปแล้วเว้ยเราโดนเดวิดตุ๋นนะเว้ยเชื่อกูดิ
เราอยู่ มันจะซ้ำรอยแบบเดมินิกไม่ได้นะ
เออ
นี่ไงที่เราเลือกไว้ใจอ่ะ เราโดนหลอกอ่ะเดมินิกอ่ะไอ้ที่ให้ฆ่าแม่มดอะไรนั่นมั้ง
อ๋อ ค่ะ
อะไร father อะไรมันบอก father พ่อมันคือตัวนั่นตัวเมื่อกี้เปล่าวะที่มันหัวโยกอ่ะ
เออ
เออสิ้นสุดบทที่สามโอเค
มันอาจจะหลอกเราก็ได้นะ หลอกให้เรามาช่วย
อีกแล้วอ่ะ
เชื่อกูดิ
เว้ยกลับที่เมนู